อืม
หายประจ้างแล้ว
ตอนนี้กำลังนั่งรถบัส
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นไป ที่สนามบินนาริตะ
เอา
โอเค นัดขึ้นไปเร็ว
นั่งตรงไหนอะแม่หันมาดิ
อ่ะตอนหลังขึ้นไป นั่งข้างหน้าดิ
เหรอ
นั่งข้างหน้า
นั่งไหนก็ได้เหรอ
ใช่ นั่งข้างหน้านั่งไหนก็ได้ Now we are going to the airport from Shinjuku. Take about 2 hours from here. It's not full enough in the bus. The bus is not full. ทำไมต้นไม้ญี่ปุ่นถึงเขียวชอุ่มได้ขนาดนี้ ต้นไม้เขาทำไมสวยขนาดนี้ฮะหันพอเราบ้านนอกเมืองบ้านเราก็เล่นแต่เกมนั่นแหละ
พอหมดแล้ว
เนี่ยมอเตอร์มอว่าฮะต้นไม้เนี่ย ฮัดงามแต่งามว่ะ
นั่นแหละ
ทำไมสวยขนาดนี้เนี่ยต้นไม้เนี่ย น้ำเขาก็ สะอาดด้วย
You see, I go I get a view like that.
อ่า
And I didn't pay as much as staying at Hilton.
Nice.
Less than Hilton.
Yes.
It was a nighttime view, sunset.
Oh, beautiful view.
If I didn't pay, like if I went to Hilton, I would have paid more.
Pay a lot of money. ไม่รู้จักชื่อสะพานอะไรไม่รู้โอ้ยสวยมาก
ล่างไหนวะ
สะพานใหญ่อลังการมากเลยอะสวยกว่าสะพานแขวนเราอีกเนาะเป็นระเบียบเรียบร้อย
เอาไป
สะพานแขวนเราไม่
อ่า โอเค ใช่
มันไม่ใช่พระราม8เหรอ
เออ
อันนี้มันญี่ปุ่นนะ สวยสวย Nice. Japan, but today is cloudy.
อืม มองเรื่องมอง
I cannot believe we are in Japan. Tomorrow we have arrived Bangkok.
Tonight.
Yeah, tonight.
I think the Big C is still open. I can go and get some food tonight.
Bangkok very cheap, right? Very cheap. Yeah.
For me.
For cheap, yeah.